ชีวิต ที่เรากำลังซึมซับกับความรับรู้ในระดับสติปัญญา ชีวิตที่เรากำลังเข้าถึง พลังงาน ของจิตวิญญาณของชีวิตที่ไม่มีวัน สูญสิ้น ชีวิตที่เรารู้สึกกับความเป็นชีวิต ความเป็นชีวิตที่เรารู้สึกกับตัวเองไงล่ะ กับชีวิตทุกๆลมหายใจ ที่เรากำลังสัมผัสกับความมีอยู่ กับความตื่นรู้กับความมีสติสัมปชัญญะกับความมีสติปัญญา ที่เรากำลัง manifest ที่เรากำลัง information กับตัวเองกำลังรีวิวตัวเอง กำลัง up level กำลัง reboot ตัวเองเพื่อเข้าไปสู่สภาวะที่สูงสุดนั่นคือการตื่นรู้ในระดับของ supernatural คลื่นสมองของเรา จะเข้าสู่ gamma wave ปฏิกิริยาของสมองเกิดการสั่นสะเทือนอานุภาพ ของชีวิต ที่เราจะมองเห็น ที่เราจะรู้สึก กับความสำเร็จความเป็นไปได้ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราตลอดเวลา กับสิ่งที่เราโฟกัส กับชีวิตที่เรากำลังวิ่งอยู่ในลู่ของเรา กำลังอยู่ในกระแสของพลังงาน ที่มันไม่มีที่สิ้นสุดที่เราเรียกว่า quantum field ความเป็นชีวิตที่ไม่แบ่งแยก และจิตวิญญาณ และจิตวิญญาณที่กำลังตื่นขึ้น ในโลกที่แท้จริงในโลกแห่งจิตวิญญาณ ในการตื่นรู้ของ Supernatural หรือสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่กำลังค้นพบ ความสุดยอดหรืออานุภาพแห่งพระเจ้าในตัวเอง คุณคือสิ่งนั้น พวกเราทุกคนคือสิ่งนั้นและสิ่งนั้นก็คือพวกเรา เราคือสิ่งมหัศจรรย์เราคือสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่ทรงภูมิปัญญา เราคือชีวิต เราคือชีวิตที่ไม่มีวันดับสูญ เราคือชีวิตที่ไม่มีวันตาย และเราไม่เคยตาย เราเป็นอมตะ และเราคือสิ่งนี้ เราคือสุดยอดของชีวิตที่เป็นแหล่งกำเนิดของ ความมหัศจรรย์ของชีวิตและจักรวาลเราคือสิ่งนี้ และสิ่งนี้ ก็คือตัวเรา